เรามาดูนะครับวันนี้แคแดงนะ โอ้โหเยอะเลยนะครับนี่เก็บเกี่ยวผลผลิต ประมาณนี้นะครับแคแดง ต้นนี้นะครับก็ให้ผลผลิตเยอะนะครับ อ่า แล้วก็ จะมี หลายๆต้นด้วยกันฮะต้นนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ นี่นะครับก็ผลผลิตเยอะเลยนะครับ ออกดอก นี่นะครับ โอ้โหนี่ก็ร่วงเลยนะไม่ได้เก็บไป เอาไว้จิ้มน้ำพริก เนี่ยเอาไว้จิ้มน้ำพริกโอ้โหสุดยอดเลยนะ แคแดง ก็มีหลายต้นนะครับนี่มีหลายต้นเลย สำหรับแคแดง อ่ะเนี่ยฝั่งนี้ก็มี ส่วนตะไคร้เนี่ยโหตะไคร้เนี่ยรอบบริเวณเลยนะครับ ดินเนี่ยเราเอามาถมใหม่นะ <coughs> เพราะว่า หน้าดินเนี่ย ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นดินที่ขุดมามันจะเป็นดินเหนียว ก็เลยต้อง มาถมใหม่หลายคันอยู่ครับ ให้เป็นดินร่วนเวลาเราเพาะปลูกอะไรเนี่ยจะ พืชจะโตง่าย ฝั่งนี้เราก็ปลูก ปลูกพืชนะครับ นะปลูกพืชเสริม ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ชมบรรยากาศนะ รอบๆอันนี้คือ ถนน รอบนอกแล้วนะครับ รอบบริเวณรอบนอกไส้ไก่ ต้นไผ่โอ้โหขึ้นอย่างดีเลยนะฮะ จำไม่ได้ว่าเป็นพันธุ์อะไร อันไหนที่เอาปลูกได้ก็ปลูกนะฮะ เอามาทดสอบดู นี่นะครับ กล้วยเขาบอกว่าพันธุ์เกษตร กล้วยเราก็ปลูกหลาย หลายต้นนะฮะรอบนี้เดี๋ยวจะ เอาไปฝังรอบรอบๆเลยนะฮะกล้วยนะฮะจริงก็ เป็น ต้นไม้พืชที่ปลูกง่าย เนี่ยฮะ ปลูกง่ายโตไว เหมาะสำหรับการเป็น พืช เป็นพี่เลี้ยง แล้วก็ เวลาเราปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกไม้ไม้ยืนต้นข้างๆพอกล้วยตายก็เป็นปุ๋ย นี่นะครับก็ สำหรับปลูกป่าปลูกง่ายนะฮะกล้วยขนาดปีหนึ่งโหปีไม่ถึงปีนะ นี่ก็ผลผลิตนะฮะ ง่ายนะครับปลูกง่าย โตไว นี่ อันนี้ก็เอาไปจิ้มน้ำพริกได้ จริงต้องเด็ดยอดออกจะได้ให้มันแผ่ เนี่ยผมจะเด็ดยอดออก มันจะได้แบบโตแบบ เวลานี้มันจะขยายเป็นพุ่ม นี่เด็ดยอดออกนะครับ ส่วนนี้ก็เอาให้ ปลากินพืชไป นี่นะครับกล้วย พันธุ์อะไรเอ่ยเขาบอกว่าพันธุ์เกษตรไม่แน่ พี่น้องท่านใดรู้จักก็บอกด้วยนะ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะกล้วยเนี่ย เนี่ยตอนนี้ก็มืดมืดหรือมืดมืดแล้ว ส่วนนี้ก็ยางนา นี่ครับยางนา กำลังโตนะฮะ ยางนาก็หลายต้นด้วยกัน นี่ก็รอบบริเวณด้านนอกนะครับ ให้ชมรอบบริเวณ ไส้ไก่ สิบห้ากุมภาก็ครบประมาณหนึ่งปีนะ ตอนนี้ออกลูกแล้วนะฮะกล้วย ก็แตกหน่อ แต่จะมี พวกวัวจะเข้ามานะ ก็เลยต้องล้อมด้วย รั้วไฟฟ้า นี่ ฝีมือน้องวัว ฝีมือน้องวัวนะครับ นี่ แต่ละต้นก็ฝีมือน้องวัว อันนี้ก็เหมือนกันฝีมือน้องวัว อืม ไปชมรอบบริเวณ ฝั่ง เนี่ยฝั่งนี้เป็นเนินที่เราขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะ ทางด้านหน้านะฮะ บนเนื้อที่ตรงนี้นะครับก็ประมาณ คือสามไร่สามไร่พอดีพอดีเลยนะ ตอนแรกเราจะ ทำไม่ถึงต้นไม้ไม่ถึงต้นว่านะ แต่เห็นต้นว่า ก็เลยได้ขยายมา ให้มันพอดี ก็ประมาณนี้นะครับ จุดนี้แต่ก่อนเนี่ยเอาท่อมาวางนะ แต่เราทำระบบปิดไม่อยากให้ น้ำจากข้างนอกเข้ามาเพราะว่าข้างนอกจะมีสารเคมี ก็เลยเอาท่อออกนะแล้วก็ถม ถมปิดทางน้ำปิดตรงนี้ไว้ อ่าฝั่งนี้อ๋อมาแล้วนะไฟออกมาแล้วนะครับ ถ้าสังเกตเห็นก็ไฟสว่างแล้วนะครับ ไฟจากโซลาร์เซลล์ตอนนี้สว่างแล้วนะครับ <coughs> นี่นะครับต้นต้นว่า ต้นนี้เนี่ยอายุ โอ้น่าจะ เกือบร้อยปีนะน่าจะเป็นร้อยปีนะ จะถึงไหม เพราะว่าผมเกิดมาก็เห็นเลยนะ เกือบร้อยละถ้าไม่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 ร้อยก็เกือบอะ ต้นว่า อ่ะนี่นะครับบริเวณ รอบๆนะครับไส้ไก่ ช่วงนี้อากาศร้อน อบอ้าวเลยถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ย แต่นี่คือในหลักการก็คืออยากให้น้ำเนี่ย ล้อมรอบนะถ้าเราปลูกสิ่งที่อยู่อาศัยนะปลูกบ้านสวนปลูกกระท่อมอะไรเงี้ย ที่อยู่นะก็จะมีน้ำล้อมรอบนะ เป็นอีกสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจนะอยู่ท่ามกลางสายน้ำนะที่อยู่ จะมีแม่น้ำล้อมรอบจะมีแหล่งน้ำล้อมรอบเลยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าท่านดู ตอนนี้ระบบ ไฟโซลาร์เซลล์ก็ทำงานแล้วนะครับ ผมซื้อไฟกระพริบนะ เอามาติดโอ้โหก็สวยงามนะ อันนี้โซลาร์เซลล์ที่อยู่ด้านหน้านะครับมีกล้องวงจรปิดที่ได้ยินเสียงสัญญาณไซเรน ตอนนี้ก็ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ นี่สัญญาณไซเรน นี่นะครับ อ่ะพอดีเลยนะโซลาร์เซลล์ นี่กลางคืนก็จะมองเห็นไฟส่อง ไฟดวงไฟส่องนะครับ นี่ แล้วก็สปอตไลท์ตอนนี้สปอตไลท์ยังมีสองตัว สว่างถึงเช้านะครับสปอตไลท์ แต่อีกตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งนี่มันสว่างเราไม่ได้ตั้งให้มันสว่าง แบบหรี่นะ เราตั้งให้สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็สว่างประมาณถึง ห้าหกทุ่มหรือตีหนึ่ง แต่ฝั่งตัวนี้นะครับฝั่งด้านข้างตัวนี้โอเคสว่างถึงเช้า ส่วนไฟโซลาร์เซลล์นะฮะที่เป็นไฟสนาม นะที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ ที่วางไว้ในสี่จุดนะ บริเวณรอบสระ ตัวนี้ ตัวนี้จะสว่างถึงเช้านะครับ ก็ตัวละประมาณร้อยกว่าบาทนะ ลองไปดูหาที่ Shopee นะ ร้อยกว่าบาทนะเป็นไฟสนาม ตัวนี้ผมตั้งระบบแบบหรี่นะ แต่มันก็กลางคืนนี้ก็ เห็นชัดนะแต่กลางคืนก็คือไฟสว่าง กลางคืนก็จะดูสวยงามและอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะ ล่อแมลง ให้เป็นอาหารปลาด้วยแต่จริงๆแล้วเขาจะต้องใช้ไฟ สีม่วงใช่ไหม นั่นแหละอันนั้นคือล่อพวกจิ้งหรีดเอ้ยล่อพวก แมงกะชอนพวกอะไรเงี้ยแมลงต่างๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับในช่วงยามเย็นบรรยากาศยามเย็นที่แสวงสุนทรีโมเดลนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ครบรอบหนึ่งปีนะสิบห้ากุมภาพันธ์ก็ ครบรอบหนึ่งปี ไฟโซลาร์เซลล์สว่างจ้าเลยนะ นี่ครับต้นไม้ สัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ย กันเกรานะต้นนี้นะครับออกพุ่มสวย แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็น ต้นลำดวนลำดวน นี่คือรอบบริเวณ นะในช่วงบรรยากาศยามเย็น ให้ชมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ